มานับกันเด้อมาเอาบุญนับกัน
เอา โยมไหนที่ติดแล้วเชิญนั่งเก้าอี้เราจะประกอบพิธีบวงสรวง
ครับ
ใครที่ยังไม่ได้รับ วันนี้เจริญพรต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านก็มา สาธุวัน มาเป็นสักขีเป็นพยานประกอบการพิธีวางศิลาฤกษ์พระธาตุเจดีย์โนนสาวเอ ในวันนี้
ข้าพเจ้า ขอกราบบูชา
สิรานิยานจานมาตติยังปัญจสิรานิยานจามา
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
จะอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระยานวรกิจได้ เมตตา คำอาราธนา
บัดนี้เจ้าประคุณสมเด็จ พานดินพานดิน ขอดินครับดินพานดินอยู่ไหน พานดินมาหรือยังขอพานดิน เจ้าประคุณสมเด็จจะได้ตักดิน เจ้าหน้าที่ส่งพานดินมาด้วยครับ อนุโมทนากับสาธุชนทุกท่าน สาธุพร้อมกัน สาธุในเมตตาเจ้าประคุณสมเด็จสาธุดังๆ
สาธุ
ญาติโยมท่านใดมีเงินเอาเงินใส่ที่หลุมได้เลยนะ อ้าวมีเงินมีทองเอาใส่ที่หลุมเลย ใครมีเงินมาโยมติ๋งโยมแอมอ้าวใครมีเงินมีทองฝังลงไปเลย ใครมีเงินมีทองฝังลงไปเลยนะ ใครมีเงินมีทองเอาเงินมากองเอาทองมาใส่ ในหลุมจะได้เจริญรุ่งเรือง ใครมีเงินเอาเงินมาโรยเลยโยม
ในวันนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี เจ้าประการพระมหาเถรสมาคม ได้เมตตายกความเป็นต้นเป็นประธาน นำคณะสงฆ์ทั้งนั้นอย่างมณฑลพิธีได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั้น
ใครมีเงินเอาเงินมาโปรย
จากนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธาน จะได้เมตตาประทับยังที่อาสนะรับรองเดิม เพื่อจะได้ รับเครื่องสักการะเครื่องไทยธรรม โดยคณะกรรมการธรรมอุทยานโดยคณะของคุณจารุณีจอมรักษ์จะได้เป็นตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์ร่วมถวายเครื่องไทยธรรมเจ้าพระคุณสมเด็จครับ
สาธุ เอาเทท่านสวเทเลย
พระเจริญญาณมุนี ขออนุญาตเรียนเชิญคณะกรรมการธรรมอุทยานนะครับโดยการนำของคุณจารุณีจอมรักษ์ ได้เข้าถวาย